มากับแม่ก็ต้องเป็นลุค boy ๆสวมกางเกงมัดผมสูง ลูกพี่ไทยนางเอกญดานรินยาใจกล้าคงคุณฉัตรพระเอกไมกี้ปณิธาน พร้อมแม่มณีพี่อ๋อมสกาวใจ มาการันตีความสัมพันธ์เข้มข้นกับสีสันบันเทิง พร้อมก้องภพเกียรติวัฒกรร่วมอัปเดตความสนุกคืนนี้แบบพลาดไม่ได้เลยค่ะ
เรื่องราวในวันนี้ก็จะมีการสารภาพกันเล็กน้อยครับ ของผมผมฉัตรเกล้าก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้กัดมาทั้งเรื่องแล้ว ก็หวังว่าจะได้เจอหวานๆบ้างครับผม
ก็จะได้เห็นแล้วว่าคุณฉัตรเกล้าเนี่ยเขาจะมาเซอร์ไพรส์อะไร เพราะว่าเป็นวันเกิดของน้องขวัญแล้วมีซีนแบบน่ารักน่ารักเยอะมาก และที่สำคัญ
ทำไมแม่ไม่อยู่ทำไมแม่ไม่อยู่ตรงนั้น
ถ้าแม่อยู่ก็คงไม่มีซีนแบบนั้นน่ะ
จริง ๆ แล้วเขารักลูกค่ะ เขารักลูกค่ะ ที่เขาทำทุกอย่างที่เขารักลูก ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะ มันเป็นแบบดราม่านิดนึงเออเออระหว่างคู่นี้แล้ว คู่นี้ก็ซึ้งค่ะ
เหมือนกับมีคนระแวงว่าดูแบบมีแบบเหมือนคิดอะไรร้ายๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จริงๆเดี๋ยววันเนี้ยจะเฉลยเฉลยแบบนิดนึงอะไรเงี้ย
ฝากซีนน่ารักน่ารักคืนนี้ด้วยครับผมกับขวัญฤทัย อี พี เจ็ด
แปดค่ะ
เก้าค่ะ
อ้าวสิบเหรอฮะ